ขาสอนไปแล้วขา เข้าเร็วออกเร็วเข้าเร็วฝึกการเข้าเร็วๆออกไปเร็วๆปั๊บปั๊บปั๊บแล้วออก ฝึกเข้าไปต่อยหมัดชุด ฝึกเข้าไปต่อยหมัดชุดแล้วออกเร็วๆ พลิกบ้างอะไรบ้าง ปั๊บปั๊บ เข้าเร็วออกเร็วระวังหัว สเต็ปเข้าไปเร็วๆสเต็ปขาใช้ตลอดเวลาเข้าสเต็ปเข้าไปเร็วๆ เข้าไปต่อยเป็นชุด1 2ฮุก1 2บัคคัด เวลาเข้าไปทำเร็วขาเร็ว มันต้องทำขาให้ดีใช่ไหมขาที่เสสอนน่ะ ขาต้องเป็นแบบที่เสสอนน่ะ มันถึงจะต่อยถ้าโดน สเต็ปเข้าไปปั๊บปั๊บ อย่าขาตายจำไว้ขยับตลอดขาเวลาต่อยสากลน่ะ มีเข้ามีออกมีเข้ามีออกสเต็ป ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าก็เข้าออกไปต่อยเร็วเป็นชุด ปั๊บเข้าเป็นชุดเข้าไปต่อยเลยแล้วก็สเต็ปออกหรือพลิกออกข้าง ขาอย่าตาย ขาตายโดนหมัดเลยถ้าขาตายโดนหมัดเลย เป็นชุดออกเป็นชุด ต่อยแล้ว ต่อยเป็นชุดแล้วพลิกออกข้างก็ได้ หรือสเต็ปถอยออกมาก็ได้